สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ
Kate Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่เคนะคะก็ได้ไปดูหนังเรื่อง Squid Game นะคะก็แบบว่าคือมันมีเกมหนึ่งอะที่เป็นเกมแกะน้ำตาลนะแพรวะ
ใช่ค่ะ
ก็คือพี่เคทอยากแกะมากอยากเล่นมากเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องทำก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาทำทัลโคนานะคะหรือว่าที่มันเป็นน้ำตาลกลมๆของแบบขนมแผ่นน้ำตาลของเกาหลีนะคะที่เขาเอาแบบเอาไปเล่นกันใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยไหมคะ
ไปทะเลค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะก็คือนี่เลย น้ำตาลนะคะคือแบบว่าเราต้องมีน้ำตาลใช่ไหมเพราะมันเป็นแบบขนมแผ่นน้ำตาลแล้วก็มีเบกกิ้งโซดานะคะเป็นผงฟูนะคะแล้วก็นี่ แป้นพิมพ์ คือจริงๆเราจะรูปอะไรก็ได้นะวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะแต่ว่าแม่พี่เคทหาได้รูปแบบนี้ แล้วก็มีวงกลมอุ้ยมีวงกลมด้วยนะคะแล้วก็มีกระดาษไขเพื่อว่าแบบว่าเราเทไปจะได้ไม่ติดนะคะแล้วก็นี่มีหม้อนะคะเพื่อแบบเอาไว้ละลายน้ำตาลนะคะ
แล้วพี่เคคิดว่ามันจะสำเร็จไหม
เราต้องลองดู
ต้องสำเร็จแล้วแหละ
ต้องสำเร็จเพราะพี่เคอยากเล่นมากคือแบบเห็นเขาแกะน้ำตาลกันแบบว่า
ใช
มันต้องส่นุกแน่
ใช่อยากรู้มันรสชาติยังไงเพราะที่เขาเลียๆเห็นปะที่เขาเลียๆอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงนะคะ
พร้อมไหม
พร้อมยัง
ไปเราไปลุยกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนี่นำน้ำตาลนะคะนี่เราใช้น้ำตาลแบบครึ่งถุงเลยนะ มา อยู่ที่ปริมาณที่เราจะว่าจะเทลง
ทำเยอะไปเลยเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบทำ
โอ้ย
แล้วเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะเทน้ำตาลลงไปแล้วนะคะแล้วก็เปิดไฟได้เลยนะคะ
ว่าจัดการ
แล้วก็แบบคนเรื่อยๆ
แล้วนะคะติดแล้วนะคะ
จนแบบว่ามันละลายใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันพีมันเยอะนะพี่เคดูสิ
ใช่มันจะละลายไหมอ่ะ
ต้องใช้เวลา
อันนี้เราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดคนใช่ไหมเพราะว่ามัน
เดี๋ยวมันจะไหม้
ใช่
คนตลอดคนตลอดนะคะ อืม
มันก็เหมือนคลุกน้ำตาลไอ้คลุกน้ำตาลเล่น
คือต้องรอเวลาความร้อนหน่อยลูก
ๆใช่ใช่เพราะว่า
อย่างนั้นนะ แม่ยังลุ้นเลยตื่นเต้นแทน
มัน คือทุกคนเห็นไหมบางคนก็ทำแบบว่าใหญ่มาก มันอยู่ที่แบบว่าเอ้ยมันเริ่มแล้วเริ่มแบบ
มันเริ่มติดเป็นก้อน
ต้องคนเร็วๆคนเร็วๆคนเร็วๆเร็ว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 
ไม่อย่าเร่งสิ
คนคนละครึ่งก็ได้
ทุกคนจะบอกว่าตอนแรกพี่เคใช้ช้อนผิดนะคะเราต้องมาใช้อะไรคะ
ใช้ตะเกียบนะคะ
ตะเกียบ
ใช่เพราะไม่งั้นน่ะมันจะติด
ใช่เดี๋ยวน้ำตาลหายหมด ตอนนี้มันเริ่มเป็นก้อนๆโอ้ย
อุ้ยระวังระวังระวังช่วยกันนะคะช่วยกัน
มันเหมือนติดนะคะ
เริ่มติดแล้วนะคะคนค่ะคนค่ะ แล้วก็ทำเยอะด้วยนะ
ใช่เฮ้ยแต่พี่เคทเห็นบางคนคือแบบใหญ่มากทำใหญ่มากแต่เราแค่นี้ก่อนเราจะรอดไหมโอเคนะคะพี่เคทคิดว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจว่า
จะสำเร็จไหม
เพราะว่าไฟมันไม่มันดับดับติดติดนะคะพี่เคทก็เลยให้
แพรวาทำอีก
แพรวานะคะใช่ทำอีกอันนึงแต่ว่าใช้หม้ออีกอันนึงด้วย
อ่ะแพรวาลุย
เปิดยังเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วค่ะนี่เรามาลุ้นกันว่าอันไหนจะร้อนก่อนกัน
จะรอดไหม ใช่เพราะว่าอันนี้คิดว่าหม้อมันเล็กแล้วแบบว่า อาจจะแต่มันก็เริ่มเป็นก้อนๆแล้วนะแต่เราต้องใช้เวลานิดนึง
มันนาน มันเริ่มเป็นก้อนแล้วของแม่วาว อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้คือเราไม่ได้แข่งกันคือเราต้องแบบว่าทำให้สำเร็จนะคะ
ทำให้สำเร็จนะคะสำรองไว้ใช่ไหม
ใช่
ลุ้นลุ้น <laughs> ใช้เวลานานมาก ตอนนี้พี่เคทยืนแล้วนะคะไม่ไหวนะคะ กลัวไม่ทัน
โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะเราจะใส่เลยนะคะ
เอ้า อุ้ยเริ่มเป็นสีไหม้ๆแล้วเห็นไหมน้ำตาลแพรวาใส่เบกกิ้งโซดาเลย
เบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนนะคะ
อันนี้
เช่นช้อนชา
เฮ้ย เฮ้ยฟิวฟูฟู ฟูฟูฟู มันจะไหม้ไหมลูก
นี่คือควันเต็มเลยอะ
ปิดไหมปิด
ต้องเท
ปิดปลั๊กปิดไฟเลย
ปิด
โอ้ยโอ้ยควันขโมงชงเถงโอ้ย
อันนี้เดี๋ยวต้องให้แม่ช่วยนะคะ
ตายแล้วตายแล้วว้าวว้าวว้าว
เราต้องเทแล้วเราต้องเทแล้ว นี่นะคะเทวาเราแบบนี้เดียวพอ
โรยโรย
เพื่อไม่ให้มันติดนะคะ
ติดทั่วลูก ทุกคนตื่นเต้นตอนนี้แม่ต้องช่วยแล้วนะคะเพราะว่ามันจะไหม้นะคะ
แม่
เอาขึ้นได้แล้วนะคะเดี๋ยวมันไหม้
เอาขึ้นขึ้นอุ้ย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 
เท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 เลยค่ะ
เทเลยเหรอลูก เทสองหลุม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอีกถาดนึงอีกถาดนึงเร็ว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  อุ้ยอันนี้ไหม้มากเลย อันใหญ่ไปเลย อุ้ย
ก็ไม่คิดว่านะคะมันไหม้เกินเราอาจจะต้องทำใหม่
จริงป่ะ
ดูดิดูสีดิทุกคนเหมือนน้ำตาลเลยอะ
โอ้น้ำตาลไหม้อ่ะแล้วก็ลองไหม
ไม่
ลองนะ นี่ ถึงจะเป็นสีไหม้แต่ก็ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ ให้วะลองอีกอันนึงลูก
ผลสรุปนะคะ เราจะต้องทำใหม่นะคะเพราะว่าเคคิดว่าที่คิดไปอ่ะเหมือนที่แพรวาบอกต้องใส่เบกกิ้งโซดานิดเดียว
มัน
ใช่
เมื่อกี้เราเยอะไป
ไม่ใช่มันเราปล่อยให้มันไหม้เกินไปด้วย
ใช่น้ำตาลมันละลาย
เนาะ ไฟมันแรงไปแล้วก็ทิ้งระยะเวลานาน
ใช่แต่ว่าเบกกิ้งโซดาเราก็ต้องใส่นิดเดียวนิดนึงเพราะว่าแบบว่าบางทีมันเมื่อกี้มันฟู
แล้วเราก็ต้องรีบเท
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราทำใหม่ไม่เป็นไรลูก KO. นะคะ ดูสิไม่เชื่อ <laughs> สีสวยเกินไป
สรุปนะคะจะมาเริ่มใหม่นะคะเป็นรอบที่2นะคะ
อ่ะเดี๋ยวมา
ใช่ค่ะ
เราจะเอาอันเก่าอันนั้นมา
ใช่อันนี้ยังใช้ได้อยู่ คนเลยค่ะ อันนี้เรารู้แล้วเราเริ่มรู้แล้วครั้งที่สองเราเริ่มรู้ว่าเราต้องทำอะไรเนาะ
ใช่แล้วก็มันก็ต้องมีแบบว่าผิดพลาดกันบ้าง
ใช่ครั้งแรกมันตื่นเต้นไงแล้วแม่ก็คนซะไหม้เลย <laughs> เริ่มแล้วค่ะละลายแล้วค่ะตอนนี้นะคะละลายแล้วค่ะแพรวาพร้อมไหมคะ
แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ เอานะ
พร้อมนะคะ
1 2 3
ปิดสวิตช์เลยค่ะปิดไฟเลยค่ะพร้อมค่ะ
เท
อ่ะพี่เคทปั๊มเลยค่ะ ไม่เป็นไรถึงสีจะเข้มแต่เราก็ทำด้วยใจ ปั๊มลงไปเลยปึ๊บ อุ้ย ติด เกือบดี
ดีนะ
อีกอันนึงฝั่งนี้ด้วย เกือบดีเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยืดยาดอย่างนี้ล่ะ อะไรเนี่ยพี่เคท
เฮ้ยทุกคนมันแบบ
ส้มทองคำ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเฟลอีกแล้ว
เอ้ยผมไม่
เอาใหม่ไหม ทำรอบที่สามเอาไหม
ค่ะ ผม
ไม่ไหวเลยนะตายแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน หนูรอให้มันแห้งอีกที โอเคอยู่ เพียงแต่ว่ามันไหม้ต้องเร็วกว่านี้อีก
ใช่
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอเคไหม ตอนนี้นะคะรอบที่3แล้วนะคะ อันนี้เราลดน้ำตาลลงแล้วก็เราจะใส่เบกกิ้งโซดาน้อยลงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะตอนนี้3รอบ
จะสำเร็จไหมเนี่ย
เขาบอกว่ารอบที่3มันสำเร็จตลอดมันก็ต้องสำเร็จแล้วแหละ
เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เดินไปล้างแล้วก็เดินกลับมา
ทุกคนเป็นไงคะ
เราจะแกะออกมาค่ะ
ได้แล้วเหรอลูก
ได้แล้ว
เฮ้ยเป็นรูปเหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนพระเลยอ่ะ <laughs> เหมือนเลี่ยมพระอ่ะ เฮ้ยติดอ่ะ ทำไมติดอ่ะ ทุกคน
ไม่ได้สิ
<laughs> รอก่อนค่ะรอก่อนใจเย็นๆพี่เคสใจร้อนไม่ได้นะคะใจร้อนไม่ได้เลยรอให้มันเย็นนะคะ มันจะได้ไม่ติดกับกระดาษนะคะนี่อันนี้สวยงามนะไปไปมามาวงกลมสวยงามนะ
ใช่เราต้องทำวงกลมใหม่
รอบที่4นะคะ เอาให้ได้เอาให้สวย โอ้อันนี้เยอะกว่าเดิมด้วยเราจะทำอันใหญ่เลยใช่ไหมพี่เคส
ต้องมีฐาน ทุกคนคะอันนี้ก็คือมันใหญ่เกินไป นี่ เราจะใช้อันนี้
อันเล็กเนาะ
3 อัน
เฮ้ย
มันได้ประมาณสอง
เฮ้ย
2 อันพอ
ได้2 อันนะคะ
มินเนี่ยน
เป็น เลข8
นี
อ่ะอันนี้เลยแล้วกัน
่ เฮ้ยเพิ่ง ได้แล้วเหรอ เฮ้ยเย้
เอ้ยได้
ได้ ว้าวสำเร็จ
อันนี้ซื้อมาคือไม่ได้ใช้เลย
ไม่เป็นไรเอาอันใหญ่ไว้ก่อน นี่ วงกลมเล็กกับวงกลมใหญ่นะคะ
และแล้วอันที่เราทำก่อนหน้านี้ก็ใช้ไม่ได้เลย นี่นะคะก็คืออันที่4ที่เราทำล่าสุดแล้วคือครั้งสุดท้ายแล้วมันก็คือได้แล้วก็ทำใหญ่ที่สุดแล้วค่ะแล้วมันก็แบบใหญ่มากเลยนะคะนี่ทุกคน
เห็นไหม โอ้เห็นไหมครั้งที่4เดี๋ยวเราทำครั้งที่5อีกไหม
นี่ทุกคนดูข้างหลัง
เฮ้
เห็นปะ
ย ใช่ใช่ใช่ เคสใหญ่เท่าหน้าพี่เคสเลยอะ <laughs> ของแพรวาล่ะแพรวาได้2อันเล็กนะคะไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แทนนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่เคส
เราจะมาแกะน้ำตาลกันค่ะ
เฮ้ยมาดูซิว่าใครจะแตกก่อนใคร
ดูทรงแล้วนะโอ้โห
พี่เคทอันใหญ่อะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวให้พี่เคทนำไปก่อนเลยค่ะว่าค่อยๆพี่เคทค่อยๆนะคะดูซิว่าเราจะสกัดปูน
สกัด
สกัดน้ำตาลออกได้ไหมนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย แพรวาล่ะแพรวาล่ะ นี่ นี่ค่ะนะคะนะคะทุกคน
ถ้าแตกเราจะโดน เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะมีคนมาชิมด้วยนะคะวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะเขาจะมาเป็น
เฮ้ย อะไรอะอะไร ทุกคนดูตั้งใจเชียร์สองคนเลยนะคะอะไรพี่เคทเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวทีละคนทีละคน นี่พี่เคท
ไม่คิดง่ายอ่ะ
เฮ้ย
จะเสร็จแล้ว
พี่เคทจะเสร็จแล้วแพรวา พี่เคทไม่ตายนะคะพี่ ไม่แน่ไม่แน่เพราะว่า ยังไม่เสร็จนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
แม่หนูยังตื่นเต้นเลยนะโอ้ย
เดี๋ยวก่อนทีละคนทีละคนแพรวาอย่าเพิ่ง ค่อยๆไปค่อยๆไปดูของพี่เคทให้เสร็จก่อน ดูซิ ว่าจะสำเร็จไหม
เหลือนิดเดียว
ปากกัดได้ไหม เลีย
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
เอาเร็วอีกนิดเดียวแพรวาเร็ว พี่เคทเหลืออีกหน่อยเดียวค่อยๆแตะโดยใช้เข็มใช่ไหมคะพี่เคท
ใช่ค่ะแล้วเขาใช้เข็มกันนะในแบบในหนัง
ในเข็มหมุดนะคะในของในเข็มหมุดแพรวาได้สักอันหรือยังลูก
แข็งมากเลย
เฮ้ยแข็งแข็ง
เสี่ยงเลยเสี่ยงเลย
ใช้แบบพี่เคทที่ลูกใช้ทำแบบพี่เคททำยังไงพี่เคททำยังไง
ก็ขูด
ค่อยๆขูดไปค่ะค่อยๆขูด
แล้วก็จิ้ม
จิ้มจิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
จึ๊ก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 
ดูดูดู ดูดู เฮ้ย เคทได้ไหมเอ้ยพี่เคทได้แล้วดูดูดูว้าวแพรวาล่ะมาลุ้นของแพรวาต่อพี่เคท
แล้วต้นคูณอะไรอันนึงอันนี้ทำอันนี้
ดูของแพรวาก่อน
ไม่ตายนะคะ
ต้องค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ หนูหน้าเคร่งเครียดมาก
ใจเย็น
เฮ้ยมันไม่ยากมันไม่ยาก
แต่อันใหญ่มันก็ดีนะทุกคนพูดมันหักแล้วมันหักแบบ
อะไรนะพี่เคท
คืออันใหญ่มันก็ดีนะเพราะว่ามันหักมันหักไปหมดเลย
ใช่เฮ้ยมันเลิศอ่ะแม่ว่ามันเลิศ เฮ้ย ไหนไหนเอาคันที่สองที่สามมาดูสิลูกว่ามันต่างกันยังไง เฮ้ยแพรวาไหนดูสิลูก
เหลือ
เหลือเยอะไหม
หนึ่งสอง
ไม่เป็นไร
ไหนดูสิดูสิชู
เหลือแค่นี้ค่ะ
เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้
ไม่นะเหลือแค่นี้เนี่ยอันนี้น่าจะเหลือ
อันนี้ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไปอ่ะอันเดียวได้อันเดียวได้ นี่ เฮ้ย ได้ไหม
ไหนนี่อยากลองทำ ลองเสี่ยง
ของหนูมันหักไป
เหรอไหนดูสิลูกกลมๆด้านหน้าเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอเค
ทุกคน คนนี้จะเสี่ยง
โหพี่เคทใช้มือหักอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมไม่ทำแบบพี่คิดเนี่ย
เฮ้ยทำไมง่ายอ่ะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
เว้
โอเคเนี่ย
ยก็แค่เนี้ยและตอนนี้ลองชิมเฮ้ยเอ้ยเราจะไม่ชิมกันสองคนดีกว่าเราเรียกท่านผู้ชมที่ติดตามมาเป็น
เวลาหนึ่งชั่วโมง
ขอต้นคูณมาหน่อยลูกต้นคูณมาเข้ามาเลย เฮ้ยชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นโพครับ
อุ้ยทำไมเสียงเบาวะ
แหม
อ่ะเดี๋ยวให้ต้นคูณชิมดีกว่าเนาะ
อ่ะ อ่ะ
เรามีผู้ช่วยมาพี่เคไม่ต้องกินเอง
กินไปทั้งหมดเลย
มันแข็งอ่ะ
ชิมซิว่ามันเป็นยังไง ฮะ มันเป็นยังไงครับ
มันขมครับ
อ่ะพี่เคลองชิม
ก็เหมือนบางอย่างคิดไม่ออก
อร่อยไหมเอาจริง
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย มันคือการเล่นเกมสนุกสนุกถูกไหมลูก
ใช่เพราะเขาบอกว่านี่เขาไม่ได้กินนะอันนั้นที่เขาทำกันคือเขาแค่แบบเลียให้มันแบบหัก
คือจริงๆแล้วอย่ากินดีกว่าเพราะว่ามันผสมอะไร
เบกกิ้งโซดา
น้ำตาล
ไม่น้ำตาลเลยทุกคนน้ำตาลกินได้
เบกกิ้งโซดาถูกไหมลูกโอเค
คือจริงๆเราอย่าซื้อเอ้ยอย่าทำแล้วแบบเอาไปกินนะทุกคนบางที
ใช่ ทำเป็นเล่นเกมง่ายๆสนุกสนุกดีกว่าเย้
ใช่ ไม่ตายนะคะ โอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ใช้เวลาในการทำ
3 ชั่วโมง
อะไรนะทัลโคนาใช่ไหมทัลโคนาประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะคะ4รอบนะคะสรุปคือได้รอบที่4นี่ใหญ่สุด
สวยอ่ะ
ก็คือแบบก็คือผ่านเนาะสรุปคือผ่านสำเร็จนะคะแล้วตอนนี้นะคะพี่เคกับแพรวานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้อีกหรือเปล่านะคะก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ